โซยตีโม โอ้โหฆ่าพวกมันยังไง
โดนมันฆ่า
สภาพ
ถูกไหม
<laughs> ทีมบางๆมันมีตัวแข็งให้เลือกนะแต่ไม่ได้เลือกมาไงว่าอยากเล่นเวทบ้าง ดี แต่ว่าเราได้ตายอย่างเขียดกันตรงนี้แหละ ถูกไซรัสเอาโซ่ลากแน่นอน เฮ้ยแต่เรามีสโลว์ด้วยแอดนี่นะ เฮ้ยมันเหมือนรู้มันเหมือนรู้
มาตอนที่นี่ที่อยู่ อ่า
<laughs> โอ้ยคงเมกาศัตรูไม่ใช่เมกาเรานี่ไงล็อกแล้ว
เฮ้ย
แล้วเราก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดีต่อให้ล็อกแล้วนะ
เดี๋ยวปรับภาพหน้าจอก่อนยังเป็นจอเล็กกระจิตริดอยู่
เอาอุ้ยบินไม่โดน
ไม่อยากเดินเข้าไปเลย
เช็คพุ่มสิไม่มีเนาะ โอ้โห โอ้ยติดเฟดไอ้ ตายสุดเลย
สู้ยังไง
ไม่รู้สู้ยังไงอ่ะแทงไม่มีตัวก็บาง
แต่ก็ดีแล้วไม่เลือกเกวียนมาไม่งั้นเข้าคนเดียวเหงาๆแน่
ยิงให้ แข็งแข็ง อุ้ยโอ้โหนางแคทเธอรีนมันหลบเก่ง จูงเชือกเชือกจูงควายมา
โอ้ยโอ้ยโอ๊ย
ไม่กล้าบอกสบายมากเลยเออแข็งขนาดนี้
ฝั่งนู้นน่ะสบายเลยฝั่งเรานุ่มนิ่มพร้อมตาย
เออ ไม่ถึงตาย จูงควายอีกแล้ว จูงกันเถอะ อุ้ยไม่ถึง
ไม่มีที่ให้เล่นเลยอ่ะ
เอ อ ยาก
อยากกดยอมแพ้แล้วก็ไปเริ่มตาใหม่เลย
ก็นักตัวละ
ตัวฝั่งมันโคตรจะดีตัวฝั่งเราอะไรก็ไม่รู้
เราต้องการเวลา โอ้โห
เวลาที่จะกดยอมแพ้
<laughs> แทงก็ไม่มีตัวละครก็บาง damage ก็แบบเฮ้ย
แอสเบา
อืม
จริงๆแอสเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้
แอดมันต้องมีโอกาสได้ซอยค่ะมันต้องมีตัวค้ำให้ก่อน
อืมอย่างเงี้ยไม่ได้ยิง
แล้วใครจะไปค้ำ เล่าเหรอแข็งที่สุดในทีมก็นี่แหละคามา เออหือ double kill นั่นไงเห็นไหมมันเข้ามาเราทำอะไรได้อะนอกจากยองยืนมองเพื่อนตาย <laughs> ก่อนจะล็อก
ดีนะเป็นทิโม่เป่ามิดมันตีไม่
<laughs>
ตีไม่ออก damage เลย
ไม่พี่โมปอกมิดนั่นแหละ ไปเอาฮิวละ ขึ้นไปให้มันโดน
เอาตายนะ
โอ้ยบอกให้ไป จ้า รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออนั่นไงทำทำไม เพื่อนก็ได้ยืนแค่มองเพื่อนได้แค่ยืนมองเราตายเราก็ได้แค่ยืนมองเพื่อนตายอยู่ตรงนั้นแหละ
สกอร์นำได้ไง
หืม
แปลกๆนะ แต่มันก็คงนำแค่ช่วงต้นแหละ
อืม มันถึกแข็งเมื่อไหร่มันสวนมันร้องแน่นอน นั่นไง
มีเข้าไปตายข้างในนี้
โหต้องหนีอ่ะ แต่เถอะไม่เอาไม่เสียเลือดเยอะละ ฮะแคทเธอรีนโลกัน skill โอ้ มันต้องล้าง skill มันแล้วแต่สภาพนี้
เฮ้ย แคทกิแคทเธอรีนอย่างนั้นเลยเหรอทำไมอ่ะทำไมต้องกันขนาดนั้นมันกันอะไรอ่ะ
มันเล่นอย่างเงี้ย ไม่รู้โอ้โหนี่นี่มันก็มาเล่นในบ้านสิ โอ้โหมันแคร์ป้อมที่ไหนเรามันรู้ว่าเราบางเรายืนได้นิดเดียว เฮ้ยคำว่าออกแท้งเลยไหมให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยแล้วแล้วออกสายเชือกจูงมา
เอ้ยไม่รู้สิ แล้วแต่
เออ หรือยังไงหรือเวทแรง
ทีโม่เป่าระยะเผาขน
แล้วเพราะว่าในทีมเราแข็งที่สุดก็ปะทูนี่แหละตัวละครเนาะ อืม
ออกรอบเอก่อนก็ได้
เฮ้ยไม่รอดรับเอ็ดลองระดับนี้วอร์มอกอาร์เมอร์ไปเลย เฮ้ยยิงไม่โดนเออ อืม ไหนๆก็ยิงคิวไม่ค่อยโดนอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย สนุกหายอ่ะ โอ้โหไม่กล้ามันดีลิทเราเลย
ดีก้าก็โดนโซย แรงๆอยู่
อือฮึ คาม่าออกกันเวท อ่ะแล้วเดี๋ยวแท้งให้เลยค่ะขึ้นวอร์มอกไปเลยจบจบ <laughs> จริง มันไม่มีตัวค้ำ เฮ้ยเอาอันติไปเหรอทำอะไรได้
เอาอันติไปทำอะไร
อันติประทูน่ะ
นั่นแหละเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
นั่นเอาไปทำอะไร
ไม่รู้มันเอาไปแล้ว
แต่อย่างน้อยเอาอันติแอชก็ยังดี
เออ อันติประทูนี่เอาไปแบบให้ปั๊บอะไรได้
นั่นน่ะดิ ออกเบิ้ลได้ป่ะ
ไม่รู้ ล้างนี่คิดว่าโลกกันสกิลจะได้เหรอมันโดนทีเดียวก็หายไปแล้ว เออมา นี่ได้ขนาดนั้นแหละเออ คนละนิดคนละหน่อยคนละดอก อุ้ยต้องแข็งๆเลยนะเนี่ยทางเนี้ย กันเวท แล้วก็หมอกอาร์เมอร์ จากโคกี้กายภาพ แต่เวทเวทเวทต้องการเวทต้องการ
อืม
โอ้กับดักแคทเธอรีนอะ มันอยู่ข้างๆนี่เลยเห็นไหม เออโดนไป อืมยังไม่ทันทำอะไรเรียกก็หายเป็นข้อ แบบ
โอ้ย
โอ้โห ยิ่งกว่าดีลีท
เหยียบเห็ดไหมเหยียบเห็ดไหมเหยียบเห็ดไหมฝั่งนู้น
นี่มาไหม
อืม
เออ แต่ว่า นั่นแหละแค่แค่นั้นล่ะ <laughs> โอ้ย
นี่แล้วป้อมไม่ตีต่อด้วยนะ
ไม่รู้ป้อมแตกหรือยัง
ป้อมป้อมมันไม่ไม่ช่วยอะไรเลย
อืม ขอเวลาหน่อย ขอเวลาให้ได้ออกของแท้งก่อน
damage เนี่ย เพิ่ม damage จ๋าๆเข้ม
เอา เอาสโลว์ก็ได้นะใช่ไหมหรือไม่ต้อง
ของใครวะถั่ว
ไม่ใช่ของคุณวรรณบีอะ
ไม่ไม่ค่อยอยาก slow อะ
เออ
เน้นแรงให้ตัวมันตายไปเลยดีกว่า
คุยอีกแล้วไป โอ้โหติดโกงโอ้โหจะหนีกันลำบากไป โอ้โห ขอบคุณภาคภูมิกันเวท รับเอง <laughs> เขาจะใส่โล่เรา
มีคนใจดีเยอะดิ
เออคนใจดีเยอะโอ้นั่นไงเดอะคอลเลกเตอร์ อือหือ จ้ะในกันเวทก่อน อุ้ย หลับไหมเอออันที่จริงหลับโซ่มีประโยชน์มากเลยในการหนีอ่ะ
มันได้แค่ตัวเดียว
อืม
เฮ้ย โดนนั่นนะ
อุ้ยอืมกรีด
ปุ้มเรียบร้อยลาก่อน
ครีนมา โอ้โหหลับแต่ว่า มีตัวอยู่ในเนี้ยนั่นไง
ฮิวปะ
ไม่เอาเลือดเต็ม
เป็น เอ็น ดี ซี เอาไม่เอาเอาเอง
ประตูมันหายไปไหน อืม ล็อกค่ะ ก็ตายอยู่ดี <laughs> โอ้ยยังกันเว้นไม่พอรับแล้ว
มันอยากกลับบ้าน
หืม อยากกลับบ้าน คนพยายามเต็มที่
อืมมีความพยายาม
มันมีตัววิ่งเข้าพุ่มนี่
อืมอยู่ตัวนึง
ประตูไม่ตายประตูไม่ตายเพราะว่าแค่เป็นคนนี้
ทำไมเซนจูนี่มันมันเป็นแหละ เซนจูนี่มีปัญหาอะไรกับชีวิตหรือเปล่า
มันโดน อ้าวแต่นี่มีปัญหากับชีวิตแน่นอนสภาพนี้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอ่ะ
มันงอนอะไรบางอย่างแน่นอนเลยอ่ะดูดิขอมันออกโอ้โห
เออ มัน
หรือแบบมันมองว่าเล่นยังไงก็ชนะเหรอ
ไม่ อันนี้น่าจะมีปัญหาภายใน โอ้ย
เคลียร์ skill แล้ว
เจ็บ
นี่น่าจะมีปัญหาภายใน
อืม
<laughs> ภายในทีมเอ้ย เอ้ยอุ้ย เออนั่นแหละโอ้โห ออกโล่ให้เพื่อนได้แค่นั้นแหละเพื่อนเอ๋ยโดนกายภาพ อืม วอร์หมกอาร์เมอร์ วอร์หมกจะทำงานไหมเนี่ยเลือดแค่นี้ไม่ทำงานอยู่ดี อืม
มีหอกตีกระจายด้วย
อือหือ ปันฮิวปันเมล
เน้นเข้าร่วมไม่เน้นฆ่าตอนนี้ เน้นปลาเห็นแล้วก็เดินจากไป ยุงขยันบินมาตอมหน้า เฮ้ยกูโดนนะ
ให้มันไม่ไม่อะไรให้มันมานั่นแหละ โอ๊ยแต่ว่าไม่ได้ยิงกันนั่นเลย ต้องต้องให้ได้ขึ้นวอร์หมกแต่ต้องเอาวอร์ไอ้นั่นก่อนปันฮิว อือหือเดี๋ยวคอลเลกเตอร์จะทำงานแล้วค่ะเนี่ยสภาพเนี่ยประตูน่ะ
ฝั่งนู้นน่าจะมีปัญหาภายใน
ใช่มีปัญหาภายในแน่นอนสภาพนี้ เออ เอ้ย ไอ้เซนจูนี่มันออกเป็น ดาบดูดเลือด
เออตอนแรกเห็นมันออกตีกระจายอยู่แต่ว่ามันออกตู้ออกนี่
<laughs> อืม หรือลองหรือว่าลองบิวเหรอ
ไม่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 อันนี้น่าโยนเพราะว่ามันเดินมันเดินแต่เส้นตรงไงมันไม่เดินโยกไม่เดินอะไรเลย
อืม มันมันมันเดินไม่บอดหรือเปล่า
นะเดินเป็นคีป ไม่ไม่ใช่บอทไม่ใช่บอทเดินเอง
ไม่ใช่บอดเนาะ
เดินเองแบบโยนโยนอะ เวก้าทำไมไม่กง
ไม่รู้
เมื่อตะกี้ได้อะนะ
นี่ไงกงละ
อ่าแล้ว
โอ้โห
กงก่อน
กับดักแคทเธอรีนเห็นไหม โอ้โห
ปิดถนนปิดถนน
มันมาแล้วไซรัส ยิงสวนไป ถอย รีบไปแล้วรีบไปแล้ว ตายโอ้โหแฟดกงขนาดนี้ อื้อหือแค่มันดาหน้าเข้ามาเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้ย แรงจะจัด ตีทีเดียว <laughs> ไป
กูเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีตังค์ตั้งห้าพันยังไม่ตาย
เออ ไปถ่ายเอาออกของเดี๋ยวนี้เลย <laughs> สร้างความได้เปรียบเลย
ลืมเลย
เออ
มัวแต่เดินนะดิ
ใช่เราต้องสร้างความได้เปรียบ สี่ร้อยห้าร้อย เดือดไม่ค่อยมีเลย โอ้ ไอ้คนนี้ละจูงสิเออไป เปลี่ยน item ไปเรื่อยเลยนั่นน่ะ
เออ
เออมันเปลี่ยน item ไปเรื่อยจริง
โยนจัดจัด
ล้าง skill มันเรียบร้อย ล้างแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมแดงนี่ไม่
โอ
ไม่ได้ยืนใน้สังคมนั้นเลย
ยแค่จะ skill หนึ่งใส่มันอ่ะยัง skill ไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
อย่างเศร้า
แบบไม่ได้ยืนในเกมนั้นแน่นอนเพราะเมื่อกี้ไม่แดงนะ โอ้โห ต้องต้อง
อืม
ถึกกว่านี้ ต้องกันเวทมากกว่านี้
อ้าวไปยืนกันทำไมในบ่อ ตูมตาย
เออดีดีดี
ออกมาฮิวดีกว่า ไซร่ามันชอบฮิวเอาตาย
หลักเออตาย โอ้โห ติดกงขนาดมันต้องติดกงไอ้ก้ามันขวางถนนน่ะ
เอือ กง ใช่กงเวก้ามัน
มันปิดถนนขนาดนั้นน่ะใครจะไปรอด
บีอ่ะ skill โคตรจะเด็ดเลยครับ
ไม่ตายอย่าคิดว่าตายนะดิกล้าเล่นขนาดเนี้ยเออไป
เออเดินกลับไปโดนเห็ดนะดิ
เออ ไปไม่ตายนี่เป็นไง ไม่ตายโอ้ย
นี่ดูทีโม่สุดยอด assist ซะก่อน
เออนี่นี่ทำแบบไม่ได้แท้งขนาดนั้นเลยนะ
หนึ่ง assist
ตายไปแล้ว อืม คิดเข้าแล้ว ทำไมทำไมลูกพี่ไม่ตีป้อมเหรอลูก ตีไปโล
ติดเซราสอยู่สองคน โอ้ยทีโม่โดนป้อมยิงป้อม ยีบไม่มี
เอาเอาตีประตูไปอีกแล้วทำไมเอา
เอาอันติคาม่าอีกแล้ว อะไรวะ เอาไปทำไมอัปเกรดอะ skill อัปเกรดได้
เอาไปทำไมเอ้ยไม่ตาย โอ้ย
ไม่ตาย ไม่ตายบ้อง
ไม่มัน
ระเบิดเป็นจุน
เอ้ยอ๋อเฮ้ยมันคุย skill หนึ่งประตูไปได้ด้วยเหรอนี่คุณวันวีมันยิงออกมาเป็น skill หนึ่งประตูนะ
เอาเหรอ
เออ Inner Flame มันของประตู
โอ้โห
โอ้แปลว่าขโมย ulti ของคาม่านี่ได้หลาย skill เหรอหรือมันไม่ใช่ขโมย ulti มันขโมย skill อื่นเหรอ
skill หนึ่งแหละ
อืม
น่าได้แค่ skill หนึ่ง skill เดียว
อืม แล้วตอนแรกนึกว่าไซรัสมันขโมย ulti หรือมันขโมยยังไง
ulti ขโมย ulti ขโมย ulti แต่ว่า skill น่าจะไม่มีอะไรมันก็เลยให้ skill หนึ่งมาแทน
อ๋อ อืมน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนั้น ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ปะทูมั่นใจว่าปะทูคงไม่ตายเดอะคอลเลกเตอร์แคทเธอรีนแต่ว่าเอ้ามันมีไซรัสยิงเส้นมาด้วยนี่ บล็อก โอ้โห
โอ้โห
ทีมเรานี่แบบปกป้องเพื่อนกันเหลือเกิน ตีโมตีป้อมเลยลูก ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นแหละไม่ต้องสนตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมตี
เนี่ยมันแตกพอดี
เอาให้แตกเนี่ย แบบสนใจที่ไหนล่ะตีแต่ป้อมนั่นละ พันหกพันหก โอ้ย inhibitor มันจะเกิดแล้ว
เซนจูนี่มาออกแทงแล้ว
เออออกแทงแหละ อย่างน้อยเราก็ตีป้อมมันได้แค่นั้นเราไม่คาดหวังจะจะชนะหรอกแต่เราได้ตีป้อมมันแล้ว อืม เฮ้ยไม่โดน รอด มัน stopwatch โอ้โหโอ้โห อืม เออ โอ้ยโอ้ย โลแล้วโลแล้ว เออมันเอาไป ไปกันเร็วไปกันเลย สิบวิค่ะมีเวลาแค่สิบวินาที ไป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 ตีตี
ปิ วนนปิ้ว
ตีกันคนละจึกแล้ว
ปิ้ว ปิ้ว
สี่วินาที
เฮ้ยอันนี้อันนี้ชนะได้เพราะการแตกคอกันภายใน
โอ้โหอะไรกันนั่น
ไม่รู้อะสงครามประสาทอะไรกันหรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูมันสิว่าเกิดอะไรขึ้น report มันด้วยเล่นอะไรไม่รู้
<laughs>